ด เป็นตัวชี้วัดต่อเนื่องเช่นกันแต่มีการปรับในส่วนของประเด็นการประเมินนะคะเพิ่มขึ้นจากเดิมแต่แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากคือเราสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วประเด็นย่อยที่หนึ่งนะคะของตัวชี้วัดนี้ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องมีการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการติดตามการปฏิบัติงานนะคะตามภารกิจทั้งสี่ด้านคือด้านการบริหารงานทั่วไปการบริหารแผนงานและงบประมาณด้านการบริหารงานบุคคลและด้านบริหารวิชาการนะคะโดยต้องมีการจัดเก็บข้อมูลในระบบที่เป็นปัจจุบันนะคะและสามารถเรียกดูได้แบบเรียลไทม์มีการนำข้อมูลที่ได้มาสรุปผลเพื่อให้ผู้บริหารนำไปประกอบในการดำเนินการนโยบายนะคะ ในส่วนของเกณฑ์ของประเด็นนี้ถ้าจะทำให้ได้คะแนนเต็มก็คือเขตพื้นที่การศึกษาต้องดำเนินการตามเงื่อนไขที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะก็จะเป็นทั้งหมดเป็นห้าระดับคะแนนค่ะในส่วนประเด็นย่อยที่สองของตัวชี้วัดนี้นะคะก็คือในส่วนของสถานศึกษาในสังกัดต้องมีการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการสนับสนุนการบริหารจัดการทั้งสี่ด้านเช่นกันนะคะซึ่งในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนในแต่ละระดับก็จะเช่นเดียวกับของระดับเขตพื้นที่การศึกษาก็คือในระดับสุดท้ายขั้นสุดท้ายเนี่ยเมื่อมีการนำระบบมาใช้แล้วต้องมีการนำข้อมูลเนี่ย report ออกมาได้นะคะมี report มีข้อมูลเป็น real time และสามารถนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาเป็นข้อมูลประกอบให้ผู้บริหารใช้ในการตัดสินใจในเชิงนโยบายได้นะคะซึ่งจะพิจารณาจากร้อยละความความสำเร็จหรือร้อยละของสถานศึกษาในเขตที่มีการเข้า นำระบบนะคะก็คือถ้า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสถานศึกษาเนี่ยมีการนำนำระบบไปใช้ก็จะได้ในคะแนนเต็มห้านะคะส่วนถ้าเกิดไม่มีการใช้ระบบเลยก็จะเป็นค่าคะแนนต่ำสุดก็คือหนึ่งคะแนนนะคะซึ่งคิดว่าในส่วนนี้ไม่ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากเพราะว่าเราได้มีการนำระบบมาใช้กันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ สำหรับหลักฐานนะคะในประเด็นที่หนึ่งและประเด็นที่สองหลักฐานที่เราจะใช้ประกอบนะคะในการให้สำนักที่ที่ดูแลรับผิดชอบในการตรวจสอบนะคะตรวจสอบว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยหลักฐานในประเด็นที่หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องระบบนะคะระบบที่เรานำมาใช้งานคู่มือการใช้งานภาพหลักฐานนะคะที่แสดงว่าได้มีการใช้ระบบนี้จริงแล้วก็ต้องมีการสรุปผลการดำเนินงานนะคะอาจจะเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนก็ได้ส่วนหลักฐานก็อาจจะเป็นการแคปหน้าจอออกมานะคะเพื่อที่จะมาใช้เป็นข้อมูลแนบในระบบ เค อาร์ เอส ค่ะ และต้องมีการนำข้อมูลที่ได้ก็คือนำมาเสนอต่อผู้บริหารอาจจะเป็นในรูปแบบหนังสือราชการหรือเป็นบันทึกรายงานการประชุมก็นำมาใช้ได้เช่นกันนะคะในข้อมูลของส่วนของโรงเรียนก็เช่นกันก็คือเป็นข้อมูลจำนวนโรงเรียนในสังกัดอาจจะมีชื่อโรงเรียนด้วยนะคะว่าโรงเรียนไหนบ้างที่มีการนำระบบนี้มาใช้แล้วก็ต้องเป็นชื่อระบบมีตัวอย่างภาพการดำเนินการอาจจะเป็นภาพการประชุมภาพการรายงานนะคะซึ่งซึ่งในส่วนนี้ถ้าเรามีหลักฐานตามตามรายละเอียดในที่แจ้งมาก็คืออาจจะไม่ต้องส่งหลักฐานครบครบคือในส่วนที่เขตเนี่ยแนบรายงานสพทไม่จำเป็นต้องแนบข้อมูลของทุกโรงเรียนเข้ามาเนื่องอาจจะเป็นภาระและยุ่งยากแต่ในส่วน ในส่วนที่ทางเขตพื้นที่นะคะก็คือส่งมาแค่หลักฐานบางส่วนเท่านั้นเพื่อให้เห็นว่ามีการดำเนินการจริงแต่หลักฐานที่โรงเรียนรายงานเข้ามาให้เขตอาจจะต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานเผื่อทางสำนักที่รับผิดชอบเนี่ยจะได้ตรวจสอบข้อมูลในภายหลังได้หากมีประเด็นที่โต้แย้งในเรื่องของตัวชี้วัดนี้นะคะและประเด็นสุดท้ายของตัวชี้วัดนี้ก็คือเขตพื้นที่การศึกษาต้องมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการประเมินความพึงพอใจนะคะของประชาชนหรือผู้มีส่วนได้เสียและผู้รับบริการนะคะคือแค่มีระบบก็จะได้คะแนนเต็มห้าซึ่งในปีที่แล้วในในส่วนของประเด็นนี้ทางเขตพื้นที่น่าจะใช้ในส่วนของ แบบประเมินซึ่งทางสำนักติดตามนะคะส่วนนี้ทางกพลก็ได้มีการบูรณาการข้อมูลร่วมกับสำนักติดตามว่ามีการจัดทำแบบประเมินขึ้นมาเพื่อสอบถามความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะและนำขึ้นในหน้าเว็บไซต์ของสพทและให้เขตพื้นที่การศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ไปดำเนินการตอบแบบประเมินหลังจากนั้นก็จะมีการสรุปผล นะคะผลความพึงพอใจออกมาและนำเสนอท่านเลขาและในส่วนของสำนักติดตามเองก็ใช้ข้อมูลส่วนนี้ในการดำเนินการตามมาตรฐานเขตและการติดตามตัวชี้วัดอื่นๆในพื้นที่นะคะในเขตพื้นที่ร่วมกันซึ่งในปีนี้ก็คาดว่าจะมีการวางแผนในส่วนของการออกแบบความพึงพอใจนะคะหรือการสำรวจความพึงพอใจในส่วนนี้ร่วมกันและจะแจ้งให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบในลำดับต่อไปเพื่อเป็นการขับเคลื่อนตัวชี้วัดค่ะ ตัวชี้วัดนี้ทางเขตพื้นที่ต้องรายงานข้อมูลนะคะแนบไฟล์เข้ามาในระบบ เค อาร์ เอส ในรอบ สิบสอง เดือนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพหลักฐานในการดำเนินการและเอกสารต่างๆซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีความยุ่งยากแต่อย่างใดนะคะในส่วนตัวชี้วัดที่แปดก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ